พาชมเขื่อนสิริกิติ์ยามเย็น สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกับลุงผอ.เหมือนเช่นเคยนะครับ พบกับลุงผอ.วันนี้นะครับ ลุงผอ.นะครับมาเดินเล่นอยู่บน สันเขื่อนนะครับสิริกิติ์ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็เป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวลุงผอ.นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมบรรยากาศของ เขื่อนสิริกิติ์นะครับ ยามเย็นนะครับ บนสันเขื่อนนะครับ ชมพระอาทิตย์ตกน้ำชมพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นนะครับ ตามลุงผอ.มานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ลุงป้าผอ.พาเพื่อนๆนะครับ มาเยี่ยมชมเขื่อนสิริกิติ์ นะครับ เป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะครับ ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเย็นๆอย่างนี้ครับ มาดู บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับ บริเวณสันเขื่อน นะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ วันนี้ นะครับ มีเมฆหมอกนะครับ ท้องฟ้าสลัวสลัวนะครับ ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับ น้ำอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ ครับเขื่อนสิริกิติ์นั้นนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะครับ ที่อยู่ทางแถบภาคเหนือนะครับ ตั้งอยู่ที่ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เขื่อนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับ ผลิตไฟฟ้านะครับ ให้กับคนไทยนะครับได้ใช้ เป็นพลังงานนะครับสะอาดนะครับเป็น นะครับ วันนี้นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ลุงป้าผอ.ก็มาเดินเล่นนะครับ บนสันเขื่อนนะครับ พักผ่อนออกกำลังกายนะครับ 2-3 วันนี้นะครับ ลุงป้าผอ.ก็ได้มีโอกาสนะครับ เดินทางมาแถบภาคเหนือนะครับ เริ่มตั้งแต่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ไปร่วมงานมงคลสมรสของลูกชายเพื่อนนะครับ เพื่อนรักนะครับ ที่เรียน มาด้วยกันตั้งแต่สมัย ปริญญาตรีนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2525 ครับ 40 ปีผ่านไปนะครับ วันนี้นะครับพวกเรา นะครับศิษย์เก่ามศวพิษณุโลกนะครับ ก็มีลูกหลานนะครับ แต่งงาน แต่งการกันไปหลายคู่แล้วนะครับ เสร็จจากงานนะครับ แต่งลูกเพื่อนนะครับ ก็เดินทางต่อมายังจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ตั้งใจนะครับที่จะมา พักผ่อนนะครับลุงป้าผอ.ถือโอกาสได้มาพักผ่อนนะครับ วางงานสวนนะครับ สัก 2-3 วันนะครับ ขึ้นมาพักผ่อนเติมพลังนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับมาใช้นะครับ บ้านพักของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ เป็นที่พัก นะครับวันนี้นะครับก็ เย็นๆอย่างนี้ครับลมเย็นสบายนะครับ เดินเล่นบนสันเขื่อนนะครับ และวันนี้ก็ท้องฟ้าหลัวทั้งวันนะครับ ครึมๆทั้งวัน ก็นะครับ เอาไว้พบนะครับกับคลิปใหม่ตอนใหม่ของลุงผอ.นะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับพาท่าน เพื่อนๆนะครับได้มาเยี่ยมชมนะครับ เขื่อนสิริกิติ์นะครับเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่นะครับเพื่อ การผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ วันนี้นะครับยามเย็นอย่างนี้นะครับขอ กล่าวลาด้วยคำว่าสวัสดียามเย็นครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ